สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saranya Thaemphudsa นะคะหญิงไทยในสวีเดน ไลฟ์สดชมนกกินอะไร หมดแนวจะให้แล้วนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะยินดีต้อนรับสองท่านแรกนะคะ พูดหาที่ตั้งโทรศัพท์ลำบากมากเลย เพราะว่าสถานที่ไม่อำนวยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saranya Thaemphudsa ค่ะหญิงไทยในสวีเดน เดี๋ยวแป๊บนึง หา ที่ตั้งลำบากแป๊บหนึ่งนะคะขออภัย โอ้ย โอ้ยโอ้ยเอาประมาณนี้เลยไหม เอาอย่างนี้เลยนะ เอาตั้งใกล้ๆเลย <laughs> เอาตั้งใกล้เจ๊กเลย แป๊บหนึ่งนะคะมัน หมดแนวจะให้นะคะไม่ได้ออกไปข้างนอกเนาะ <laughs> ขอบพระคุณหัวใจรัวๆมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยว ขอบพระคุณค่ะกำลังหาฉากอยู่นะคะ แป๊บหนึ่งเนาะ โอ้ย Saranya ก็เนาะ ทำอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> ให้มันสนุกสนุกนะคะ มันเร้าใจตื่นเต้นเนาะ ตื่นเต้นหรือจะอะไรก็ไม่ทราบนะคะ โอ้โหขอบพระคุณ5 love 5ไลค์ โอ้ Saranya ก็ทำไป เอ้ย มามามาค่ะ ชมนกกินอะไรเอ่ย โอ้ อ่ะสรุปเลย ได้วิวนี้แล้วนะคะ ตั้งกล้อง ได้วิวนี้แล้ว โอ้ยเนาะอ่ะ เดี๋ยวเรา ชมนกกันไป อีกสักกับเดี๋ยว เอาแหละ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ยังไม่ได้ออกไปไหนนะคะ ก็เลย เอาประมาณนี้แหละเนาะ เดี๋ยวใกล้แล้วค่ะ พยายามใกล้จะสำเร็จแล้ว ตะแคงอีกแล้ว โอ้ย โอ้กลับมาก่อนค่ะ กลับมาชมนกกินอะไร กลับมาชมนกกินอะไร โอ้วิวนี้ ไม่โอเคแล้ว ขออภัยนะคะ โอ้ โหขอบคุณ6 Saranya ขอเงียบนิดนึงนะ เดี๋ยวนกไม่มานะคะ เจี๊ยบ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 จะไปเรียกนกก่อน จะไปเรียกนกก่อนนะคะแป๊บนึง ไม่เรียกก็ไม่มานะนกมีระเบียบนะคะ นกมีระเบียบอาหารใหม่ด้วย เขาไม่รู้ว่าอาหารนี้ของเขาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบฮัลโหลฮัลโหล Hey King come here. ฮัลโหล ฮัลโหล เสียงเด็กอีกนะคะโอ้ภูมิใจเลย ภูมิใจเลยสรัญญา เพื่อนบ้านตื่นอีกแล้วนะคะ โอ้ยเนาะ จะเอาเสียงธรรมชาติสักหน่อยไม่ได้เลยนะคะ